เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan Sunny ครับปี ศูนย์สี่ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเดิมบางนะครับ แอร์เย็นเดินทางไกลได้สบายๆเลย รถบ้านๆเดิมๆสภาพดีทั้งภายนอกภายใน ภายในตัดลายไม้นะครับ สวยหรู วี ไอ พี สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่เลย สติกเกอร์ข้างประตูนี่นะครับ เบาะหนังเดิมๆฟูๆครับไม่ยุบไม่แฟบ ครับราคาสุดคุ้ม หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เอาไปขี่เดินทางไกลขี่เที่ยวครับต่างจังหวัดได้สบายๆครับ สภาพยังดีปียังใหม่ รูปทรงยังสวยงาม สวยๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ มีประกันชั้นสามให้ด้วยครับ ขี่แบบสบายใจหายห่วง ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลัง สมบูรณ์เดิมๆทั้งคันครับ สมบูรณ์เจ้าของดูแลไว้อย่างดี ไม่เพียงแสนเจ็ดเท่านั้นเอง ไม่น้อยก็วิ่งน้อยครับ รถสภาพดีคุ้มค่าคุ้มราคา สนใจติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ